<coughs> โย โยอะไร โย สวัสดีทุกคนนะครับผม Ysuto แล้ววันนี้อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับก็เซิร์ชจีนเหมือนเดิมไม่ใช่ที่ สุ่ม ไอ ดี กันนะฮะวันนี้ของรับมากดไปหมดครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้กดเพราะว่าผมไม่ได้เล่น <laughs> เลเวลสิบเหมือนเดิมนะครับโปรแมทเหมือนเดิมเขาบอกกันอย่างนั้นนะ ตอนนี้เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ อันนี้ login นะครับไม่ได้ login นานมากเหมือนกันงั้นเราก็ login ให้เลยแล้วกัน พองหวงคืนกลับนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าผมเพิ่งเข้าเกมแค่มาอธิษฐานกันนะครับว่าได้ของเท่าไหร่ผมซื้อมาตะกี้เลยไปดูกัน ในนี้อ่าประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นนะฮะหนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันแล้วก็อาวุธ ในแร่เออไม่ใช่สิ ตัวอ่ะก็เรียกอะไรวะไพมอนสีม่วงนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะช่างแม่งโอเคเรามาเผาทิ้งก่อน จริงแล้วผมไม่อยากจะกดหรอกนะตัวเนี้ย แต่ก็กดไปแล้ว <laughs> เพื่อมาออดโททอนเนี่ยผมอาจจะมีดวงก็ได้ไม่มาเว้ย วิเบนเนตของดีทุกคนไอดีเนี่ยดีแล้ว ได้เบนเนตมาแล้วนะ โอเคไอดีอ่าไม่ใช่ไอดีดิอันต่อไปเรามาตู้ยาเอะกันนะ ต้องพูดคันติประจันใจของยาเอะก่อน อาราอารา มิเตกุดาไซใช่ปะวะ อ่าในตู้มีซินชิวด้วยนะอันนี้แลกได้อยู่ เดี๋ยวมาแลกกันฮะ ต้องการเท่าไหร่วะไหนดูซิ อีตัวนี่ว่า อันนี้ใช้ห้า ถึงจะเปิดได้โอเค งั้นเรามากดยาเอกก่อนซะ ซะซะเท่าไหร่เดี๋ยวสัก สักสิบกล่อง <laughs> สักสิบครั้งก่อนดีกว่าเออในตู้นี้มีอะไรปะเออความสำเร็จ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ แล้วก็ชื่อเปลี่ยนได้นะครับวันเกิดไม่ได้ตั้ง แล้วก็ ตั้งค่าทีมตอนนี้ยังกดไม่ได้นะเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวผมลองไปตั้งค่าดูอันนี้คือผมดึงเวลาอยู่นะดึงเวลาให้คลิปมันยาว <laughs> จะทิ้งแบบดวงดวงสาย เบเนสมา โบเคนโบเคน เออปึ๊บ มากดครับสิบครั้งแรกของเรามาไหม โอเคไม่มากดข้ามไปเลยแล้วกันนะ เออได้น้องอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ชื่อน้องเหมือนกันเพราะผมไม่อย่าไปไม่ถึงเมืองไม้เลยนะ ตัวนี้มาเมืองไม้หรือเมืองน้ำเนี่ย อ่าไปครับอีกทีหนึ่ง ไหนไหนดูซิทองยังไม่มานะครับมั่วเหมือนเดิม อ่าอาวุธกระจอกจัดของไม่ดีเลยนะตอนเนี้ย เออ ลืมไปคือผมสุ่มครั้งหนึ่งแล้วนะไอ้ที่ผมสุดตีนเนี่ยเห็นว่าก็หลุกเรทเป็นเบเนสนะฮะก็มาสุ่มใหม่ตัวเนี้ย ก็เห็น มีคนคอมเมนต์กันมาสองคน <laughs> อ่าเอาตู้ยาเอ็ดนะฮะ คนดูก็เยอะอยู่นะงั้นเรามากดต่อครับไปฮะ ยาเอกครับยาเอก อย่าหลุกเด้อ ก็ขออย่าลึกมากก็ได้เอ้ยสองตัวสวย สวยมั้งนะสวยละโอเคมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่สี่สิบใช่ปะ เอ้ยได้เยอะจังหนีกวน ครั้งที่สี่สิบแล้วนะ ห้าสิบ โอ้ยลึกโคตร อาวุธอันนี้ก็พอได้อยู่แต่ธนูไงไม่ค่อยได้ใช้หรอก หกสิบ มาแล้วครับอ่าหกสิบมา ไหนไหนดูสิ มันจะหลุกหรือเปล่าขอร้องละ อาราอารามาเถอะ อารา อา อารา เอ้ยตกใจหมดเอ้ยดูว่าอีตัวนั้นน่ะทุกคน น่าน่ะน่าน่ะ <laughs> หลุกอีกแล้วคุณผู้ชม
こんにちは。アビディアの森所属の。
เบนเนตต่อ เออโหหลุกอีก โอ้ย คือผมหมดไปหลายร้อยเลยนะมาต่อครับ โอ้โหท่านทองต่อน่าจะสวยมากเลยนะ ที่ที คันที่สามสิบ เฮ้ย อย่าลึกดิเฮ้ย อ่าราไม่ต้องไปซื้อแล้ว พอไม่พอแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคซื้อซื้อมาให้หมด กดไปฮะ ไอดีแรกเลยเนี่ยที่กดแล้วมันหลุดเรทเนี่ย สองไอดีเฟ้ย มาต่อครับ กดตู้ธรรมดาไปก่อนโอ้โหทอนมาอีกทุกคนไอดี <laughs> อย่าตึงอ่ะตัวไหนแค่นั้นแหละอุ้ยหอก หอกทอนด้วยทุกคน สวยเลยนะอาวุธมาห่อแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุ่ม เอ่อเสี่ยวหอกมา <laughs> อย่าเออีกทีไปครับครั้งที่สามสิบหรือสี่สิบนี่แหละขอร้องแหละมาเถอะไม่มาวะเฮ้ย ก็เหลือไม่ลึกมากเลยนะทุกคนกดอีกสักสองสามทีก็ได้แล้วเนี่ย โหได้แค่หกตัวเอง ตัวแลนหมดเลยเนี่ย หกตัว ไปฮะกดหกครั้งเลยแล้วกัน กดให้หมดเลย เออ โอ้ย เบนเน็ตผมร่วงแล้วน่ะ มาครั้งที่ เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ถ้ามาทองคือได้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่มันไม่มาเนี่ย อืม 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 ลึกคอด โอ้โห ไม่มีอะไรมาเลย อาราอารา โอเค ลูกเบรดเหมือนเดิมนะฮะ ดวงหมดแล้วฮะ ดวงไม่ดีเหมือนพี่คนนั้นแหละที่คอมเมนต์ผมมาบอกว่าเขาได้
サンプルを取りに行こう。
ยาเอกกับเซลทั้งสองตัวเลย <laughs> เป็นไปได้ไงเสียไปแล้วนะหดหกร้อยบาทนะ หรือหกร้อยเพชรไม่รู้อ่ะหกร้อยบาทหรือมั้ง ชาร์จดี
それ。
สำหรับใครที่อยากจะได้น้อง ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ จะไปอ่านดู อ่า ดูซิมีอะไรบ้างตัวเนี้ย เออเนี่ยเราได้ธนูมาตะกี้ <laughs> ทั้งสองตัวเนี่ยใช้ได้อ่ะเปล่า รีคูดาวไง skill อืม เป็นตัว buff อ่ะตำแหน่งของพิเศษใน minimap นะ หาฟางของได้ง่ายขึ้น แค่นั้นแหละ ก็ทุกคน สำหรับใครที่อยากจะได้ ไอ ดี นี้แล้วก็มันจะมีอีก ไอ ดี หนึ่งนะ ไอ ดี ของ ดีลุส อันนี้มีหอกนะ ไอ ดี นี้มีหอก ไอ ดี นี้ควรเขียนเป็นเลข เลขสองแล้วกันถ้าจะได้ ไอ ดี เนี่ยนะเลขสองนะ โอเคเลขสองมีหอกให้คือ ไปฟาร์มต่ออีกนิดหน่อยเล่น quest เนื้อเรื่องอะไรพวกนั้นน่ะได้เลยนะเพราะว่า quest เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ทำเลย เออกี่วันเนี่ย อีกหกวันนะฮะทุกคนถ้าคอมเมนต์มาเร็วๆหน่อยก็อาจจะไปทันเนื้อเรื่องแล้วก็มากดทันเพราะว่าตะกี้ผมกดไปสามสิบแล้วอาจจะทันนะฮะโอเคไปดู ไอ ดี ดีลุกกันนะฮะ ไอ ดี นี้ก็ได้น้องต้นไม้มานะ ฟาร์มต่อยนิดหน่อยมีเบเนตสวยเลย แล้วก็อะไรมีอะไรไหม ตัวที่พอใช้ได้กลุ่มดาวผมยังไม่ได้กดให้แล้วกันสองกลุ่มสองนะตัวเนี้ยตัวนี้กลุ่มก็สองตัวเนี้ยตัวนี้ก็หนึ่งนะฮะ โนเอล โนเอลโนเอล ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ของดีลุกกัน ไอ ดี นี้เลขสองนะครับเขียนว่าเลขสอง อีโกกา ก็ ไอ ดี ของดีลุกนะ ไอ ดี นี้ตัวอะไรมีอะไรมั่งไปดูกัน อ่าเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนกันหมดกลุ่มดาวอ่าของตัวนี้กลุ่มดาวสามนะเยอะกว่าเอ่อมีบาคาร่าด้วยบาลาร่าเว้ย อืมแล้วก็มีน้องหงด้วยนะ เอ่อสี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 น้อยมากดีลุกไม่มีเบเนตนะไอดีเนี่ยแต่ว่าดีลุก damage เยอะกว่ามั้ง ผมว่าเล่นดีนะดีลุกเนี่ยอืมเฮือเฮือ ปากดักลงซะไม่ปัดอ่ะ ในกิจการแล้วพวกนี้ทุกคน มีเยอะอยู่นะยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อ่ามันเหลืออะไรไหมไม่เหลือ <laughs> ทำไมมันชอบหลุด rate ไอ้ผมเนี่ยไอดีนี้มันหลุดเยอะไง มันหลุดลึกเกิน ทุกคนเข้าใจมั้ยหลุดลึก น่ะ โอเค ไอ ดี นี้ ไอ ดี เขียนเลขหนึ่งมานะครับ ถ้าใครที่อยากจะได้ไปนะ เหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ชื่อแรมผจญภัยระดับโลก วันเกิดไม่ได้ต้าน ตัวหลักก็ตัวหญิงเหมือนเดิมนะฮะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ผมซื้อมาได้แต่ตัวนี้มันบอกว่าสุ่มสุ่มอะไรอ่ะ ผมสุ่มได้แต่ตัวนี้ตลอดเลย ทำไมเขาไม่ทำตัวผู้ชายมา
マジックスタート。
คือผมไปหาซื้อแบบ ไอ ดี แบบที่มีอะไรเลยนะ ที่มีไรเดนเลย เพราะว่าไม่ใช่ดิผมไปหาซื้อ ไอ ดี ที่มันมีไอตัวที่เรียกว่าอะไรอะตัวหลักชายอะของผมนะ ผมหาเองเลย อันนี้คือก็มาแจก แจกก็อย่างนี้แหละ โอเค คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ดีลุกเลขสองเอ๊ะ ดีลุกเลขหนึ่งนะฮะ ก็ไอตอนนั้นมันชื่ออะไรวะ อ่า ตัว ตัวไม้แล้วก็หอกเลขสอง โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมเด้อ คอมเมนต์นะ